ใครที่ จะเอาเครื่องโทรศัพท์ติดตัวไปมันก็ กลัวฝนจะตกหนักเนาะนะครับ คือถ้าต้องวิ่งเข้าไปหวานหวานกับกรอบ ออกเปรี้ยวนิดๆเนาะมีกรอบนะ มีแดดนะครับนะยังไม่มีแดดมาเลยนะครับ เมื่อวานอย่างที่บอกนะเมื่อวานครึ้มทั้งวันแล้วครึ้มทั้งวันประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ3 ทุ่มไฟในสวนเมื่อคืนฝนตก แบบลงเม็ดนิดๆอ่ะวิ่งเข้าออกเข้าออกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสนุกนะครับใช่ไหม รู้สึกว่า มีอะไรที่ต้องทำเยอะนะตอนนี้เรียงลำดับไม่กาแฟ ทานขนมก่อนนะครับทานขนมก่อน มีกรอบนะมีวิ่งเข้าออกเข้าออกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสนุกนะครับใช่ไหม รู้สึกว่า มีอะไรที่ต้องทำเยอะนะตอนนี้เรียงลำดับไม่ขอให้ฝนมาแต่ถ้าครึ้มๆแล้วไม่มีฝนเนี่ย เสียโอกาสในการชาร์จไฟนะเสียโอกาสในการชาร์จไฟโซลาร์เซลล์ในสวนนะผมว่านะผมมองแบบนั้นใครที่ จะเอาเครื่องโทรศัพท์ติดตัวไปมันก็ กลัวฝนจะตกหนักเนาะนะครับ คือถ้าต้องวิ่งเข้าไปรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะรัชพงษ์นะ วันนี้มาทานขนมครับทานขนมกับกาแฟเป็นขนมของแบบร้านชำนะร้านชำเป็นขนมแบบเด็กๆขอให้ฝนมาแต่ถ้าครึ้มๆแล้วไม่มีฝนเนี่ย เสียโอกาสในการชาร์จไฟนะเสียโอกาสในการชาร์จไฟโซลาร์เซลล์ในสวนนะผมว่านะผมมองแบบนั้นนะมีแดดนะครับ นะยังไม่มีแดดมาเลยนะครับ เมื่อวานอย่างที่บอกนะเมื่อวานครึ้มทั้งวันแล้วครึ้มทั้งวันประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ3 ทุ่มไฟในสวนกาแฟนะ ทานขนมก่อนนะครับทานขนมก่อน มีกรอบนะมีกาแฟนะ ทานขนมก่อนนะครับทานขนมก่อน มีกรอบนะมีหวานหวานกับกรอบ ออกเปรี้ยวนิดๆเนาะมีกรอบนะ ยามเช้าเนาะเย็นๆด้วยเย็นๆก็นกก็มาส่ง นกก็จะมาส่งวิ่งเข้าออกเข้าออกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสนุกนะครับใช่ไหม รู้สึกว่า มีอะไรที่ต้องทำเยอะนะตอนนี้เรียงลำดับไม่นิดๆเนาะ แล้วก็หยุดหยุดเนาะหยุดหยุดเมื่อเช้าก็มีหยุดหยุดตกตกเนาะนิดๆอ่ะนิดๆเลยอ่ะ มันก็ เป็นอะไรก็รอดูวันนี้ครับวันนี้อากาศจะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่นะครึ้มๆยังไม่ สวัสดีครับสวัสดีครับรัชพงษ์มาแล้วรัชพงษ์มาแล้วเช้านี้ ดื่มกาแฟครับดื่มกาแฟมาพร้อมกับรอยยิ้ม ขอให้ฝนมาแต่ถ้าครึ้มๆแล้วไม่มีฝนเนี่ย เสียโอกาสในการชาร์จไฟนะเสียโอกาสในการชาร์จไฟโซลาร์เซลล์ในสวนนะผมว่านะผมมองแบบนั้นนะ ดูสีสวยสีเหมือนสีเหลืองๆเหมือนขนมอะไรนะครับ ฝอยทองใช่ไหมครับฝอยทองแต่เป็นหมี่กรอบนะหมี่กรอบนิดๆเนาะ แล้วก็หยุดหยุดเนาะหยุดเมื่อเช้าก็มีหยุดหยุดตกตกนะนิดๆนะครับนิดๆเลยอ่ะ มันก็ เป็นอะไรต้องไม่ค่อยถูกนะ1 2 3นี่ลำดับไม่ค่อยถูกแล้วนะเจ้าพงนะจะงงๆนิดนึงนะว่าต้องทำอะไรก่อนหลังนะตอนช่วงนี้ นะครับ ผมหมดแล้วนะนะครับโซลาร์เซลล์ผมด้วยความที่ว่ามันครึ้มไม่มีแดดนะ ก็เลยจะสลัวสลัวนิดนึงนะบรรยากาศในสวนผมเมื่อคืนนะในห้องผมเมื่อคืนจะสลัวสลัวเมื่อคืนฝนตก ตกแบบลงเม็ดนิดๆอ่ะก็รอดูวันนี้ครับวันนี้อากาศจะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่นะครึ้มๆยังไม่รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะรัชพงศ์นะ วันนี้มาทานขนมครับทานขนมกับกาแฟเป็นขนมของแบบร้านชำนะร้านชำเป็นขนมแบบเด็กๆใครที่ จะเอาเครื่องโทรศัพท์ติดตัวไปมันก็ กลัวฝนจะตกหนักเนาะนะครับ คือถ้าต้องวิ่งเข้าไปใครที่ จะเอาเครื่องโทรศัพท์ติดตัวไปมันก็ กลัวฝนจะตกหนักเนาะนะครับ คือถ้าต้องวิ่งเข้าไป คราวซื้อมาแล้วรอบหนึ่งอะอร่อยดีครับหวานหวานดีนะหวานหวานอร่อยดี วันนี้ไปซื้อมาทานกับกาแฟนะกาแฟยังร้อนอยู่นะกาแฟเพิ่งชงเมื่อกี้นะรอกัน คราวซื้อมาแล้วรอบหนึ่งอะอร่อยดีครับหวานหวานดีนะหวานหวานอร่อยดี วันนี้ไปซื้อมาทานกับกาแฟนะกาแฟยังร้อนอยู่นะกาแฟเพิ่งชงเมื่อกี้นะรอกันขอให้ฝนมาแต่ถ้าครึ้มๆแล้วไม่มีฝนเนี่ย เสียโอกาสในการชาร์จไฟนะเสียโอกาสในการชาร์จไฟโซลาร์เซลล์ในสวนนะผมว่านะผมมองแบบนั้นนะรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะรัชพงศ์นะ วันนี้มาทานขนมครับทานขนมกับกาแฟเป็นขนมของแบบร้านชำนะร้านชำเป็นขนมแบบเด็กๆนิดๆเนาะ แล้วก็หยุดหยุดเนาะหยุดเมื่อเช้าก็มีหยุดหยุดตกตกนะนิดๆอ่ะนิดๆเลยอ่ะ มันก็ เป็นอะไร คือถ้าอากาศครึ้มๆอ่ะ แล้วแบบอบอ้าวอ่ะหลังๆนี่ทายตอนเช้าสวัสดีครับ ก็รอดูวันนี้ครับวันนี้อากาศจะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่นะครึ้มๆยังไม่หวานหวานกรอบๆออกเปรี้ยวนิดๆเนาะมีกรอบนะ ไม่ต้องไม่ค่อยถูกนะ1 2 3นี่ลำดับไม่ค่อยถูกแล้วนะเจ้าพงนะจะงงๆนิดนึงนะว่าต้องทำอะไรก่อนหลังนะตอนช่วงนี้ นะครับ วิ่งเข้าออกเข้าออกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสนุกนะครับใช่ไหม รู้สึกว่า มีอะไรที่ต้องทำเยอะนะตอนนี้เรียงลำดับไม่ค่อยตอนเช้าสวัสดีครับ ขอให้ฝนมาแต่ถ้าครึ้มๆแล้วไม่มีฝนเนี่ย เสียโอกาสในการชาร์จไฟนะเสียโอกาสในการชาร์จไฟโซลาร์เซลล์ในสวนนะผมว่านะผมมองแบบนั้นนะยามเช้าเนาะเย็นๆด้วยเย็นๆก็นกก็มาส่ง นกก็จะมาส่ง คือถ้าอากาศครึ้มๆอ่ะ แล้วแบบอบอ้าวอ่ะหลังๆนิดๆเนาะ แล้วก็หยุดๆเนาะหยุดๆเมื่อเช้าก็มีหยุดๆตกๆนะนิดๆอ่ะนิดๆเลยอ่ะ มันก็ เป็นอะไรนะครับ อยากได้ฝนด้วยนะครับอยากได้ฝนด้วยแดดก็อยากได้ด้วยนะ <laughs> อยากได้ฝนมาเติมน้ำในนาให้หน่อยนะครับผมขอให้ฝนมาแต่ถ้าครึ้มๆแล้วไม่มีฝนเนี่ย เสียโอกาสในการชาร์จไฟนะเสียโอกาสในการชาร์จไฟโซลาร์เซลล์ในสวนนะผมว่านะผมมองแบบนั้นนะพงมาพาราชพงศ์เปิดบ้านนะช่วงเย็นๆนะมีทุกวันนะเสียงนกนะขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวจะยาวเกินนะทุกคนเดี๋ยวจะยาวเกินขอบคุณนะครับขอบคุณสวัสดีนะครับถ้าขอให้ฝนมาแต่ถ้าครึ้มๆแล้วไม่มีฝนเนี่ย เสียโอกาสในการชาร์จไฟนะเสียโอกาสในการชาร์จไฟโซลาร์เซลล์ในสวนนะผมว่านะผมมองแบบนั้นนะ ก็รอดูวันนี้ครับวันนี้อากาศจะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่นะครึ้มๆยังไม่ สวัสดีครับสวัสดีครับรัชพงษ์มาแล้วรัชพงษ์มาแล้วเช้านี้ ดื่มกาแฟครับดื่มกาแฟมาพร้อมกับรอยยิ้ม คราวซื้อมาแล้วรอบหนึ่งอะอร่อยดีครับหวานหวานดีนะหวานหวานอร่อยดี วันนี้เลยซื้อมาทานกับกาแฟนะกาแฟยังร้อนอยู่นะกาแฟเพิ่งชงเมื่อกี้นะรอกันใครที่ จะเอาเครื่องโทรศัพท์ติดตัวไปมันก็ กลัวฝนจะตกหนักเนาะนะครับ คือถ้าต้องวิ่งเข้าไปถ้าครึ้มๆแล้วฝนไม่ตกจะอบอ้าวมากครับนะมันไม่ได้เย็นนะมันไม่อากาศไม่ได้เย็นนะช่วงนี้นะ เลยว่าถ้าครึ้มแล้วขอให้ฝนมาสักหน่อยนะขอให้ฝนมาสักหน่อยใครตอนเช้าสวัสดีครับ คือถ้าอากาศครึ้มๆอ่ะ แล้วแบบอบอ้าวอ่ะหลังๆนี่ดอก ดูสีสวยสีเหมือนสีเหลืองๆเหมือนขนมอะไรนะครับ ฝอยทองใช่ไหมครับฝอยทองแต่เป็นหมี่กรอบนะหมี่กรอบมาทักทายนะนกธรรมชาตินะเสียงนกมาทักทายด้วยนะครับจะพงอยู่กลางทุ่งก็จะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับ มีเสียงนกเสียงธรรมชาติอย่างนี้นะครับผม นะครับให้สดชื่นกัน คราวแล้วซื้อมาแล้วรอบหนึ่งอะอร่อยดีครับหวานหวานดีนะหวานหวานอร่อยดี วันนี้เลยซื้อมาทานกับกาแฟนะกาแฟยังร้อนอยู่นะกาแฟเพิ่งชงเมื่อกี้นะรอกันมาทักทายนะนกธรรมชาตินะเสียงนกมาทักทายด้วยนะครับจะพงอยู่กลางทุ่งก็จะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับ มีเสียงนกเสียงธรรมชาติอย่างนี้นะครับผม นะครับให้สดชื่นกันไม่ต้องไม่ค่อยถูกนะ1 2 3นี่ลำดับไม่ค่อยถูกแล้วจะพงนะจะงงๆนิดนึงนะว่าต้องทำอะไรก่อนหลังนะตอนช่วงนี้ นะครับ หลัวหน่อยนะ ครับผม รอดูวันนี้อีกวัน นะครับวันนี้อีกวันถ้าหากว่า ครึ้มครึ้มเนี่ย ขอให้ฝนมานะสำหรับผมนะมีแดดนะครับนะยังไม่มีแดดมาเลยนะครับ เมื่อวานที่บอกนะเมื่อวานครึ้มทั้งวันแล้วครึ้มทั้งวันประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ3 ทุ่มไฟในสวนนะครับ อยากได้ฝนด้วยนะครับอยากได้ฝนด้วยแดดก็อยากได้ด้วยนะครับ <laughs> อยากได้ฝนมาเติมน้ำในนาให้หน่อยนะครับผม